สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการคมชัดลึกเม้นต์เม้าท์ครับผมวันศุกร์แบบนี้พบกับเราสองคนเป็นเรื่องอะไรไม่ได้นอกจาก
สวัสดีค่ะ เม้นเมาส์ค่ะ เรื่องของเพลงนั่นเอง
เพลงล้วนๆวันนี้เริ่มกันเลย
อืม
กำลังเป็นที่สนใจอยู่นะ
ใช่เพราะว่าใกล้เข้ามาทุกคนนั่งนับวันรอแล้วนะว่าเมื่อไหร่จะถึงวันที่
บัตรดาว เมื่อไหร่
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนอ่า
อยากจะดูเหลือเกิน
ใช่ เพราะว่าเป็นการมาของไซค่ะ อ่า ซึ่งไซทุกคนก็แบบ เอ๊ะ ไซคือใคร
ใครไปไหน
ไซก็คือเจ้าของเพลงฮิตกังนัมสไตล์
อ่า
อ่าที่ตอนนี้ยอดวิว โอ้ไม่ต้องพูดถึงทะลุ
ถล่มทลาย
คือตอนนี้เขาแบบว่าเป็น
รั่วไปแล้วฮะ YouTube รั่วไปแล้ว
ใช่ เขาเป็นอันดับหนึ่งไปแล้ว
อ่า
เบียดแซงทุกยอดวิวทุก
ใช่ครับ ทุกคน
คลิปวิดีโอเลย
ใช่เลยนะครับแต่
อืม ปัญหาคือตอนแรก
ปัญหามีซะแล้ว
ใช่คือต้องบอกว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วมันมีข่าวมาตั้งแต่พักใหญ่แล้วค่ะ เรื่องของการจะมาของไซ
ครับ
อ่า มาเปิดคอนเสิร์ตครั้งแรก
ในเมืองไทย
ใช่
นะครับ
ซึ่งตอนนั้นเราก็พยายามติดต่อหลายค่าย ซึ่งเป็นค่ายคอนเสิร์ตที่เคยพาศิลปินเกาหลีมา
มาแสดงในเมืองไทยบ่อยๆใช่ไหม
ใช่มันมา เราก็พยายามติดต่อว่า เอ๊ะคุณได้นำไหม มีคนได้นำไหม
ไม่ใช่
มีอยู่ค่ายหนึ่ง แต่ไม่อยากระบุนะคะว่าชื่อค่ายอะไร
ครับ อืม
ตอนแรกที่เราคุย เขาก็บอกว่าเขามีการติดต่อจริง
ครับ มีแผนนี้
ใช่แต่ว่าแผนเนี้ยคือเป็นแผนปีหน้า
แผนงานนี้ อือฮึ
เพราะว่าเขาได้มี คือมันมีเรื่องของโจทย์การคุยกันค่อนข้างเยอะ
รายละเอียดมันจะค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าศิลปินพวกนี้มัน
ใช่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าตอนเนี้ยเขาไม่ใช่ศิลปินแบบ ไม่ใช่แค่ศิลปินเกาหลี คือเขาเป็นศิลปินระดับโลกเพราะว่าเขาไป
แต่เขาเป็นศิลปิน ระดับโลกระดับโลกแล้วเหรอ
ใช่ เพราะเขาไปเซ็นสัญญากับค่ายที่อเมริกา ค่ายเดียวกับจัสตินบีเบอร์
โอ้โห
ซึ่งแบบว่า อ่ะ พอเป็นโจทย์อย่างนี้ การทำงานต้องเปลี่ยนไป
ทุกทุกอย่างขั้นตอนจะมากขึ้น
คือ ใช่การ
เยอะขึ้น
การพูดคุยลงลงในรายละเอียดจะต้องลึกมากขึ้น
อืม ครับ
อ่าเขาก็บอก
อือฮึ
คือค่ายเนี้ยก็บอกว่า แต่ว่ายังไม่อยากเปิดเผย เพราะเป็นการพูดคุยกัน ยังไม่มีการตกลงเซ็นสัญญา
อืม
เรื่องก็ดูเงียบไปจนล่าสุด
เป็นไงฮะ
ก็ออกมา อ่า พี่วินิต เลิศนะเลิศรัตนชัยอ่า
ออกมาบอกว่า
พี่วินิตของ First Air ผู้บริหาร First Air พี่วินิตก็ออกมาฟันธงว่าเขาเนี่ยแหละ
พอสแอร์
ที่จะเป็นคนทำคอนเสิร์ต
เป็นคนทำ คอนเสิร์ตนี้แน่นอนในเมืองไทยครั้งแรกของไซ
ใช่ ใช่ เขาก็คือตั้งชื่อคอนเสิร์ตเรียบร้อยกังนัมสไตล์ Thailand Extra
โอ้โหกำหนดแถลงข่าวเลย
ใช่ ตอนแรกกำหนดแถลงข่าวเป็นวันนี้ตอนบ่ายสองโมง
วันนี้ วันนี้เลยแต่ผลปรากฏว่า
เมื่อคืนจ้ะ เมื่อคืนสดๆร้อนๆ เมื่อคืนก็ พี อาร์ ของพี่วินิตก็โทรมาบอกว่าขอเลื่อนคอนเสิร์ต
ขอเรื่องการแถลงข่าว
อ่าเรื่องเรื่องการแถลงข่าวเป็นวันจันทร์ เอ๊ะ ทุกคนก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นอืม
งงอ่ะเกิดอะไรขึ้น แล้วเป็นไงฮะ
คือเราก็ไปทราบรายละเอียดมา ว่าจริงๆแล้วคือเราเคยคุยกับพี่วินิตเรื่องนี้แล้ว พี่วินิตได้บอกว่า
ครับ
เรื่องงานตัวเนี้ยเขาเพิ่งได้รับเป็นงานจานด่วนค่อนข้างเป็นจานด่วนมาก
อืมทุกอย่างเร่งเร้าเร่งรัดเข้ามาหมดเลย
อืมเพิ่งได้ ใช่ ใช่พี่วินนี่บอกว่าเพิ่งรับงานมาสดๆร้อนๆเรื่องรายละเอียดยังต้องพูดคุยตกลงกันอีกเยอะมาก
อือฮึ ครับ
อ่าพอคุยกับพี่วินนี่เสร็จเราก็เอ๊ะ มันจะยังไงนะคือเรื่องคือมันไม่น่าจะเป็นคือเมื่อมีการตกลงเซ็นสัญญามันไม่น่าจะมีปัญหานี่
มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช่ไหม
อ่าก็เลยแบบว่าแอบคุยกับวงในเขาว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงปัญหา
วงใน วงในเขาเลย
เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าปัญหาเกิดขึ้นว่าทีมคนที่จัดคนที่ไปคว้าตัวไซมาเนี่ยคืออยากได้กระแสความฮอต
เล่าให้ฟังว่า อืม
ซึ่งตอน
อืม
ซึ่งถ้าเป็นปีหน้าความฮอตของไซอาจจะ
อาจจะบางลง
อืม
อาจจะบางอาจจะเบาลงไปหน่อยแต่ถ้าเกิดได้ปีนี้เนี่ยมันก็จะ
ใช่เขา โอ้ยังได้กระแสอยู่
เป็นอะไรที่แบบ อ่าคนสนใจอยู่
ยัง ใช่ยังแบบว่าเป็นที่พูดถึงยังเป็นอะไรแต่ว่าปัญหาคือไซเขาคิวฮอตมากก่อนหน้านี้ทุกคนก็ฟันธงว่าปีนี้ยิ่งวันวันลอยกระทงเนี่ยไม่มีทางเพราะว่าตอนนี้เขายังต้องวนวนเวียนอยู่ที่อเมริกายังต้องโปรโมทยัง
ครับ อืม ไม่มีทางไม่มีทาง อีกหลายคิวเลยใช่ไหม
โอ้ยังเยอะมากไม่มีทางคือสายเอเชียของของเราเนี่ยยืนยันเลยแต่พอมาฟันธงว่าเออทาง
คงไม่ได้แน่นอน
First Air เป็นคนจัดงานก็มาโจทย์ต่อไปว่าอ่ะแล้วคือยังไงมีการตกลงเซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเขาบอกว่าเซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้วบอกว่าอ้าวแล้วปัญหาติดอยู่ตรงไหนปัญหาติดอยู่ตรงว่าการตกลงเซ็นสัญญา
อืม อืม
ในเรื่องของรายละเอียดการทำคอนเสิร์ตไม่มีการพูดถึง
ในเรื่องของเขาเรียกอ่า schedule ของของคอนเสิร์ตเนี่ยมันมันมันยัง
งานอ่าของคอนเสิร์ต เรื่องของโชว์
บางข้อบางอะไรมันยังไม่ลงตัว
ใช่จะโชว์กี่เพลงโชว์กับใครจะมีศิลปินขึ้นด้วยไหมเออเอฟเฟกต์เออ
นะฮะ ร้องเพลงอะไรอ่าอะไรเงี้ยคือรายละเอียดมันเยอะมาก
คือ ใช่เป็นเยอะมากแต่พอเมื่อมา
ซึ่งถ้าได้ถ้าให้พี่เดานะพี่จะต้องเดาอย่างนี้เลยว่าพอเอาพอทางฝ่ายทางนู้นไปดูแล้วเนี่ยเฮ้ย
อืม
อันนี้ต้องไม่ใช่อ่ะอันนี้ไม่ได้แล้วอ่ะ
อ่าอันนี้ไม่ได้
อันนู้นก็ไม่ได้แล้วนะอันนี้ต้องตัดไปอะไรเงี้ยอย่างนั้นหรือเปล่า
อันนี้ อืม ใช่มันอะคืออาจจะมีโจทย์ในเรื่องที่ว่าทางทางพี่วินิตเนี่ยก็คือวางโหวางโชว์มาการ
นั่น นั่น วางไว้แล้ว
อ่าการเอาไซมาเอากำนำสไตล์มา
มันจะต้องมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ๋อ
ที่เมืองไทยครั้งแรกจะต้องมีอุ้ยจะต้องความอลังการจะต้องเยอะมาก
เกสจะต้องเยอะ
ใช่เพราะว่าพี่วินิตอะเธอทาง First Air ยืนยันว่ามีจะมีศิลปินร่วมโชว์ด้วยอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอไปจริงๆแล้วทางค่ายของไซที่เกาหลีเขาเขามองกลับกัน
อืม ไม่โอเค อือฮึ
เขาอาจจะมองในมุมที่ว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ได้เป็นไปตามที่ตกลงนะ
อ้าวเป็นเรื่องเลย
อ่ายังคือยังมีโจทย์ที่
เป็นเรื่องเลยใช่เพราะว่าเพราะว่าทาง
คุยกันยังไม่ลงตัว
First Air ไม่ได้ไปคุยเอง
ใช่ในตอนแรกเพิ่งเพิ่งได้รับ
มีมีคนไปคุย
เพิ่งได้รับมอบหมายงานนี้มา
อืมอันนี้ก็เลยเป็นปัญหา
ซึ่ง โห ใช่
ซึ่งเขาทางทางทางนู้นเขาซีเรียสมากใช่ไหมเรื่องนี้
ใช่ทางที่เกาหลีคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าศิลปินเกาหลีที่จะมาเมืองไทย
อืม ครับ
ค่อนข้างซีเรียสทุกอย่างนะ
อืมอืม
คืออ่ะไซเราบอกแล้วว่าเป็นศิลปินระดับโลกแต่ก่อนหน้านี้คือคนจะรู้อยู่แล้วว่าศิลปินเกาหลีมาเมืองไทย
ครับ อืม
คือไม่ต้องเป็นศิลปินเกาหลีเป็นนิชคุณอ่ะ
ก็ยังต้องเยอะเลย
นิชคุณต้องเป็นคนไทย
อ่า
ซึ่งพอเขามาเมืองไทยโจทย์ของเขาก็จะเปลี่ยนไปนะคือจะบอกว่าอุ้ยนิชคุณมาสัมภาษณ์เหมือนศิลปินดาราไทยมาอย่างเงี้ย้
ใช่ ไม่ได ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้คือทุกอย่างจะต้องเป๊ะตามที่ตกลงกันไว้จะบอกว่าเอ้ยนิชคุณแบบมาอย่างเมื่อเมื่อคราวที่แล้วเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนิชคุณมาใน
ใช่เพราะ อืม
นางของวง ทู พี เอ็ม
ครับ
อ่าแล้วคือมาโปรโมทมี meet and greet เราก็ถามกับ พี อาร์ ว่าเออเราอยากสัมภาษณ์นิชคุณ
อย่างนี้ได้ไหมได้ไหมไม่ได้อีก
อ่าสัมภาษณ์นิชคุณที่หน้า backdrop เหมือนศิลปินดาราไทยทั่วไปได้ไหมเขาบอกว่า
ไม่ได้
ไม่ได้คือนิชคุณจะอยู่บนเวทีให้สัมภาษณ์บนเวทีเท่านั้นเราก็บอกว่าอ้าวเหรอคือ
เท่านั้น รายละเอียดมันจะเยอะมากนะ
ใช่เราก็บอกว่าอ้าวคือแบบ
ทำไมเขาไม่เอาหมอลำมานะ
เออ
หมอลำก็กังนำตายได้นะ
เออ
กำนันกำนันจะตาย
กำนัน ใช่เอาพี่คัตโตะลิปตามาโชว์แทน
เออเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยมีปัญหากันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เออคือโจทย์มัน ใช่ก็คือเลยต้องแบบเรื่องของการแถลงข่าว
แล้ววัน แล้ววันจันทร์นี้จะมีเลื่อนอีกไหม
คือคนมีคนมองสองมุมว่า อย่างแรกคือมาแถลงเรื่องของรายละเอียด
ยกเลิกเลย
ไม่ใช่คือแถลงก่อนแถลงคอนเสิร์ตว่าจะมาเล่นที่ริมทะเลสาบเมืองทองวันที่ยี่สิบแปดโชว์จะเป็นยังไงอะไรยังไงมีศิลปินคนไหนขึ้นบ้างจะขึ้นตั้งแต่กี่โมงอ่ะแล้วจะมีโชว์ของไซกี่เพลงอะไรเงี้ยอันนี้คือ
อ๋อนึกว่ายกเลิกเลยอ่า อย่างนั้นอย่างนี้อ่า อ่าฮะ
เขาที่เขาคิดกันไว้ว่าวันจันทร์ว่าวันจันทร์อ่าวันจันทร์จะออกมาในรูปแบบนี้
เขาคาดกันเขาคาดกันไว้ใช่ไหม น่าจะมาแถลงแบบนี้อ่าแต่
อ่าอีกมุมหนึ่งคนก็จะมองว่าแต่ถ้าตกลงกันไม่ได้
โอเควันนี้เรามาแถลงข่าวเออเราคงจะต้องยกขอยกเลิกคอนเสิร์ตไซอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ใช่ ใช่พี่วินิตอาจจะต้องมาเปลี่ยนโหมดคือถ้าถ้าคุยแล้วตกลงกันไม่ได้อาจจะมาเป็นเปลี่ยนโหมดว่าพี่วินิตบอกว่าโอเคคอนเสิร์ตนี้
เนื่องจาก รายละเอียดยังตกลงกันไม่ได้ก็เลยไม่ทันก็เลยต้องเลื่อนไปปีหน้าอะไรเงี้ยอ่าอืมอืม
ใช่ อาจจะ อาจจะ อาจจะเลื่อนไปเป็นวันที่อื่นหรือยังไงหรือ
อ่าฮะอะไรประมาณนั้น
หรือจากตอนแรกที่จะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่อาจจะเป็นคอนเสิร์ตเล็กลงหน่อย
อะไรอย่างนั้น
อ่าก็ต้องรอดูกันวันจันทร์ตอนบ่ายโมง
วันจันทร์บ่ายโมงนะครับแล้วเราก็จะ
อ่าก็รอลุ้นกัน
นำ
โหแต่
ความคืบหน้านี้มารายงานกัน
แต่มันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆเออแต่มันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะเราต้องบอก
วันจันทร์เลย เรื่องใหญ่ฮะเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
การที่แบบว่าไซอ่ะเขามาเพราะว่าหนูเคยหนูเห็นเขาไปเล่นที่เกาหลีอ่ะ
มันใหญ่มาก เขาเขาเล่นเขาจะไปเล่นที่ริมทะเลสาบเมืองทอง
โห ใช
จะที่มันจะพอเหรอ
่ เออเพราะตอนที่หนูเคยดูคลิปวิดีโอเขาที่โอ้โห
ได้ไปกลางนำกันในน้ำมั้งแหละอ่ะ
อุ้ย
นะ
ทะเลสาบเมืองทองลึกนะ
อ่าลึกใช่ไหมเอออ่ะไม่เป็นไร
ลึกนะ เอ้ยคือแต่ตรงนั้นเคยจัด Linkin Park โอเคอยู่ได้อยู่ได้อยู่หนูก็เคยไปดูอยู่
ใช่ไหมอ่าแต่ผมว่า พี่ว่ามันจะ แคบไปหน่อยนะ
อืมทำไมล่ะพื้นที่เต้นไม่พอเหรอ
อาจจะต้องไม่ ไม่พอครับมันต้องใช้พื้นที่เยอะมากแต่ละท่าเขาเห็นไหมล่ะ
อ๋อ step มันอันนิดหน่อยนิดหน่อย
เออ เดี๋ยวพี่ว่าจะเอาปอยฝ้ายไป
ไปเออจริงๆแล้วอ่ะหนูสิ่งที่หนูอยากรู้อ่ะคือเรื่องของว่าสิเกตอ่ะคือ
ประกบนะเนี่ย เกตเนี่ย อืม
หนูมีความเชื่อเล็กๆในใจว่าพี่วินิตจะต้องมีศิลปินไทยขึ้นไปร่วมแจมด้วย
ที่จับจ้าบอ่ะ
ใช่หนูว่าอยากรู้มากว่าศิลปินไทยคือถ้าถ้ามีศิลปินขึ้นไปร่วมแจมแล้วเป็นศิลปินไทยจะเป็นใคร
ใช่ไหม อ่าถ้าเป็นหมอลำไง ใช่ใช่ ฝากด้วยนะพี่วินิตครับเป็นหมอลำสักคนหนึ่งปอยฝ้ายก็ได้ใครก็ได้เอออะไรเงี้ย
เออ ทำไมต้องนี่นี่ล่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเอ้า มันเป็นวัฒนธรรมไทยไปสู้กันกับวัฒนธรรมเกาหลีไง
หนูว่าอยากเห็นใครรู้ไหม
ใครฮะ
หนูอยากเห็นพี่เบิร์ดมาก
โอ้ไม่ได้พี่เบิร์ดไปเต้นไม่ทันแล้ว
ทำไมล่ะพี่เบิร์ดทันเดี๋ยวนี่พี่เบิร์ดจะมีคอนเสิร์ตตั้งกี่รอบฟิตฟิตมาก
ไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่ได้หรอก ถ้าเกิดเราเอาหัวใจหยุดเต้นขึ้นมาแล้วจะ
ไม่ไม่หยุดพี่เบิร์ดฟิตมากอ่ะ
ไอ้นั่นนะไม่ได้เลยนะ ฟิตมากใช่ไหมอ่ะมาต่อกันอีกข่าวหนึ่งครับผมข่าวนี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของแกรมมี่เลย
จ้ะ อ่ะ
สามสิบปีนะครับ น้องๆร้องเพลงพี่นานะครับเดี๋ยวเรามีเรามีเรามีภาพให้ดูด้วยสวยๆด้วยถ้าภาพพร้อมมาเลยนะฮะอันนี้เป็นการอ่า
โอ้ อืม
ถ่ายมิวสิกวิดีโอเนี่ยศิลปินเก้าคน
ร้องเพลงของพี่นางสิริพร
ร้องเพลงของสิริพรอำไพพงศ์นะครับมีเนี่ยในภาพเลยเห็นไหมครับต่ายอรไทยรัชนก
ลูกสาวหนูสวยนะเนี่ยปาวลีเนี่ย
เอิญเดอะสตาร์ปาวลีเอิญขวัญนะครับ
อืม
ก้านตองโอ้โหเยอะแยะหลายคนนะครับ
คุยกันบ้าง
นิ้วก้อยกนิกาดอกอ้อ
อืม
ข้าวทิพย์ธิดาดิน นี่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของแกรมมี่โกลด์เลยแล้วก็สังเกตดูนะครับว่าอัลบั้มเหล่านี้จะขายดีมากแล้วอัลบั้มของน้องๆร้องเพลงพี่นางเนี่ยมันจะมีเพลงพิเศษด้วย
โห อืม
แรงใจคนไกลบ้าน
อื
ทั้งเก้าคนจะร่วมร้องด้วยกับพี่นางสิริพรอำไพพงศ์
ม อืม
นะเพลงเพราะคิดดูนักร้องเก้าคนมารวมกันในโปรเจกต์นี้เนี่ยมันจะอลังการขนาดไหนภาพนี่ไม่ต้องห่วงสวยด้วยแล้วก็อย่างที่บอกว่าอัลบั้มรวมเพลงเฉพาะกิจแบบนี้เนี่ยของแกรมมี่ที่ทำมาไม่ว่าจะเป็นตามฮอยอีสานก็ดีนะครับน้องๆร้องเพลงพี่ไม้พี่ลมพรก่อนหน้านี้ร้องเพลงครูสลาคุณูตก็ดี
อืม อืมอืม
ล้วนแล้วแต่ขายทะลุทะลวงทุกอัลบั้มเลย
เออ
นะครับเพราะ
แต่แบบหนูว่ามันก็ต้องเป็นสิ่ง
ทำไม
คือต้องเป็นสิ่งที่ดีอะเพราะว่าการที่จะรวมตัวของศิลปิน
มันยากมาก
เยอะมากอะ
คือเอาคิวอย่างเดียวนี่ก็ต้องเช็คกันละเอียดยิบมากเลยนะครับเพราะแต่ละคนอย่างเนี่ยอย่างปาวลีเนี่ย
เออยากมากนะ เออ
คิวก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันยิ่งตอนนี้เธอไปขึ้นคอนเสิร์ต
เออ
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วด้วย
โอ
ห้าสิบคอนเสิร์ต
้ โห
เพราะฉะนั้นเธอจะเดินสายกันอุตลุดเลยนะฮะต่ายอรไทยนี่ก็ไม่ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
โอ้เออเออเดี๋ยวคิวเยอะมาก
เอิร์นเดอะสตาร์อะไรพวกนี้คือทุกคนมีคิวหมดเลยไงแต่ว่าวันนี้เป็นโปรเจกต์พิเศษที่ทางแกรมมี่บอกว่าครบรอบสามสิบปีต้องเอามารวมให้ได้แล้วก็ต้องทำออกมาแล้วก็ภาพออกมาสวยงามมากนะครับภาพเนี่ยเเป็นพี่โกโปรดักชั่น
อื ม อืม อืม อ๋อ
กับพี่แหม่มซึ่ง พิสูจน์มาแล้วหลายๆอัลบั้มของแกรมมี่โกลด์เนี่ย
ว่า
ภาพออกมาสวย
เลิศแน่นอน
เลิศแน่นอนเลยแล้วก็อัลบั้มนี้ก็จะมีการวางวางแผนกันแล้วนะครับ
อืม อาจจะวางแผงแล้วเหรอโหแล้วจะซื้อทันไหมเนี่ย
วางแล้วเราก็จะมี ซื้อทันซื้อทันเดี๋ยวเขาก็ส่งมาให้เราดูนะครับอันนี้ผมก็หยิบเอาบรรยากาศของการถ่ายมิวสิกวิดีโอในวันนี้มาฝากก็เรียกน้ำย่อยกันก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง
อืม เออ โอเคโอเค อืม แล้วมิวสิกจะได้เห็นเต็มเต็มเมื่อไหร่อะพี่
เต็มๆแล้วรู้สึกเขาจะเปิดทางช่องแฟนทีวีเร็วๆนี้นะ
อ๋อ
นะฮะเป็นที่แรกเลยที่เขาจะต้องเปิดแล้วเราเป็นเราก็เป็นที่แรกที่มาเปิดเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอนะเพราะว่า
โอเค เออ
พอถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็ไปคว้ามันเลยนะฮะ
เราเอามาเลย <laughs> แล้วก็เอามาเลยแล้วคว้าเออ
ล้อมือมือยังพองอยู่เลยเนี่ยมือยังพองอยู่เลยอ่า
เออ ร้อนมากร้อนมากสดสดมาก
ใช่เนี่ยการการถ่ายทำเขาจะถ่ายทำกันแบบ คือคือเต็มที่มากเต็ม
น่ารักเนอะ
เต็มเฟรมมากเลยอะนักร้องแต่ละคนเนี่ย
เออน่ารักเนอะ คือแบบหนูชอบ feel แบบเนี้ย
ใช่ไหมเออ
เออชอบแบบ เอ็ม วี feel feel แบบเนี้ย
มันมันดูสบายๆอะนะอ่ะฮะอันนี้ก็ฝากกันไว้ครับกับมิวสิกวิดีโอ
เออ เนอะน่ารักเนอะ ค่ะ
น้องๆร้องเพลงพี่นางสิริพรอำไพพงศ์นะครับของแกรมมี่โกลด์ซึ่งจะเร็วๆนี้น่าจะได้ชมกันทางสื่อทั่วๆไปนะครับแล้วมี
อืม อืม